สวัสดีครับสวัสดีครับ ขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผม วันนี้เราจะมาสุ่มเกริว return นะครับผม ไอ ดี นี้ผมยังไม่มีเกริวนะ ก็เลยจะมาสุ่ม return สักหน่อยนะครับ เพราะตอนนั้นนี่สุ่มกระบองเหล็กไปนะครับ แล้วเกริวมันลัดเข้ามาพอดีเลยไม่ได้สุ่มนะครับ ตอนนี้ผมมากับตัวดำสองร้อยแปดสิบใบนะ จะสุ่มแค่ร้อยแปดสิบพอนะครับผม เริ่มสุ่มเลยดีกว่า ก่อนที่จะสุ่มขอสุ่มตัวเหลืองก่อน ให้มันเหลือสักสามร้อยใบนะ สุ่มขำๆนะสุ่มขำๆ
俺の街に落ちてんじゃねえ。
สุ่มกันไปชิวๆเลยครับผม
俺の街に落ち
ตัวเหลืองไม่ซีเรียสครับได้อะไรก็ออกมาแล้วผม โหเรียบร้อย เกลือครับผม แต่ความจริงมันก็เกลือหมดแหละตัวเหลืองอะถ้าไม่ได้เมลซากา แต่เมลซากาก็ไม่ได้เก่งอะไรนะ เกลือจัดๆเลยเกลือจัดๆเลย แต่ไม่เป็นไรครับเราเราไม่ได้สุ่มตัวเหลืองอยู่แล้วครับ เกลือตัวเหลืองได้นะแต่อย่าไปเกลือ อ่าตัวดำก็พอนะครับผม อยากได้ลูกแก้วสักสองลูกอะไรเงี้ยทำ passive สอง แต่ก็ไม่เป็นไรนะเพราะ passive สองก็ ไม่ได้โกงเวอร์ขนาดนั้นนะครับผม passive หนึ่งก็เล่นได้เลยนะของเกริว แต่ถ้ามีคอเวลสี่ค่อนข้างดีนะแต่ผมไม่ได้สุ่มไว้นะ ต้องรอมันอ่า return กลับมานะ ค่อยจะมาสุ่ม
俺の街に落ちてんじゃねえ。
เอสอาไม่ออกสักตัวเลยนะครับผมก็ไม่เป็นไรนะ
俺の街に落ちてんじゃね
ช่วงนี้ก็ไม่ค่อยได้มีเวลาเล่นเซิร์ฟอื่นนะครับตอนนี้มาเน้นเล่นเซิร์ฟห้าร้อยนะ แต่เซิร์ฟห้าร้อยก็อาจจะไม่ได้เน้นแล้วนะครับผม เพราะช่วงนี้ไม่ค่อยมีเวลาสักเท่าไหร่นะ
俺の街に落ちてんじゃねえ。
วันนี้อาจจะเป็นวันสุดท้ายนะที่ผมเน้นดันพลังเซิร์ฟห้าร้อยนะครับผม แล้วก็อาจจะเลิกนะครับผม
俺の街に落ちてんじゃねえ。
แต่เล่นเซิร์ฟห้าร้อยนี่คือสนุกนะ เล่นกับเพชรอะเออดันพลังแข่งกับเพชรนี่สนุกมากนะเซิร์ฟห้าร้อย ดันพลังแข่งกันแล้วก็ พี วี พี แข่งกัน ด้วยการใช้ตัวละครแบบเก่าๆอะสนุกมาก คือผมเนี่ยเซิร์ฟห้าร้อยนี่คือช่วงนี้คือ พี วี พี ชนะไอเพชรไม่ได้เลยนะ ปีสคิงคือ speed ไวมากนะเพชร แล้วก็ดวงแม่งอึดมากครับผม แต่ผมก็เพิ่งสุ่มได้เจ้าบุริบุริที่ซัมเนอร์นะสำหรับเซิร์ฟห้าร้อยแต่มันก็ไม่ใช่ตัวที่เก่งขนาดนั้นไง แต่ช่วงแรกๆก็พอใช้ได้อยู่นะครับ
吹雪様、どちらへ？
มามามา รอบสุดท้ายเราไปสุ่มตัวดำกัน มา มาเริ่มสุ่มกันเลยตัวดำ จัดไปก่อน รอบแรกสุ่มแบบปกติก่อนแล้วกัน ขอยังไม่กดข้าม ไป <coughs> มา มาแค่สีม่วงว่ะ สีม่วงมานะ ฟูบุกิป่ะ ใช่ที่ว่าฟูบุกิ ฟูบุกิตัวนำโชคป่ะนี่ แต่เศษกิริวมาสามเศษนะ ขอเศษเยอะๆหน่อยรอบนี้ขอกดข้ามเลยแล้วกัน กดข้ามไปยาวๆจนได้ของทองสักอันหนึ่ง แล้วเราค่อยกดแบบปกตินะ เกริวร่างแรกไอดีนี้น่าจะมีแล้วนะ แต่เอสอาร์สองตัวดีนะที่กดข้ามถ้าไม่งั้นได้เข้าคาซีรัวๆ จะสุ่มตัวเหลืองเมื่อกี้ไม่ได้ตัวระดับ เอส เอส อาร์ เลยสักตัวนะ รอบต่อไปน่าจะได้ เอส เอส อาร์ ไม่ก็ ของทองแล้วนะ เพราะฉะนั้นรอบนี้ผมขอผมขอกดแบบปกติแล้วกัน จะลุ้นหน่อย ไป แล้วมาของทองไม่มีของทองเหรอ เอ้ยทำไมของทองมาอยู่ใช่ไหมวะเห็นลางๆมิสคิง มาเปล่า ไม่มี น่าจะรอบนี้นะ รอบนี้ของทองน่าจะออกอะ ใช่ไหมอ่านี่ไงออกละออกละ นี่ไงได้อะไรได้หินว่ะ ก็โอเคก็โอเค มามาขอกดข้ามต่อนะกัน กดข้ามไปแบบรัวๆเลย เกลือครับผม ได้แต่เกลือเนาะวันนี้ดวงไม่ค่อยดีเท่าไหร่เลยว่ะ สุ่มเก้าสิบใบครับผมนี่ไงได้ของทองเกริว เกริวอ่ะ อ่าเกริว แต่ผมก็น่าจะมีแล้วนะเกริวอ่ะ ก็เลยไม่ค่อยอะไรมากนะ น่าจะมีอยู่แล้วนะไอ้เนี่ยเกริวจำได้ว่าเห็นผ่าน อยากได้ลูกแก้วสักสองลูกทำ part สองอะไรเงี้ย
落ちてんじゃねえ。
แต่มันคงไม่ได้อะถ้าไม่ได้มันก็จะได้ลูกแก้วลูกหนึ่งอะส่วนมากได้รอบสุดท้าย ชอบเป็นอย่างเงี้ยเกมอะเออ
俺の街に落ちてんじゃねえ。俺の街に落ちてんじゃねえ。
นี่ไงของทองได้หิน ได้หิน ไม่ได้ลูกแก้วเลยสักลูกนะ
俺の街に
เออแต่ได้หินก็ดีอยู่นะ เผื่อเก็บไว้ทำโกคิสึ part สอง แต่ไม่รู้ว่ามันจะทำได้หรือเปล่า part หนึ่งผมมั่นใจว่ายังไงก็น่าจะจัดนะครับโกคิสึ การโล่ข้ามในดีนี้จะไปทำโกคิสึนะครับผม ได้ part สองก็ดีนะครับแต่ว่า part หนึ่งก็โอเค part หนึ่งมันก็ไม่ได้เก่งมากไงมันต้อง part สองถ้าจะให้เก่งจริงๆจะได้มีลูกน้องแบบโอลอสอะเป็นสตาร์ครับผม ลูกน้องสองตัวเปรต
俺の街に落ちてんじゃねえ。
เฮ้ย ราชาใต้ดิน มึงมาทำไม มารอบสุดท้ายละ มึงมาทำไมครับราชาใต้ดินมึงมาทำไมมึงมาทำไมกูไม่ได้ต้องการมึงเลยมึงหลุดเลทมาจากไหนเนี่ยไอเวนเอ้ยหินลูกแก้วไม่มาให้กูสักตัวมึงหลุดเลทมาจากไหนราชาใต้ดิน ถามจริง ราชาใต้ดินมันหลุดเลทมาจากไหนมันวะ แล้วเราก็มารับครับผมในการันตีนะ นี่เดี๋ยวรูปร่างมาด้วย หินแม่งเยอะจัดๆไปอันแล้วอะ อันที่เก้า โอ้ อัพเกียร์ริวเอสอาร์บวกแล้วมันยังเหลือ พลังยิ่งเยอะนะได้ไปสี่หมื่นเลยแล้วทะยานขึ้นไปกับเป็น ssr บวกครับผม ภาษานู่น ว อันติ เรียบร้อย ได้มา geryuganshoop ssr ดาวก่อนเลย เฮ้ยเศษสากลไม่อยากใช้เยอะว่ะ เก็บให้โกให้สื่อดีกว่า เก็บเศษสากลให้โกให้สื่อดีกว่า อัพเท่าที่อัพได้ก่อนวันนี้ แล้วก็เรียบร้อย เฮ้ยขอให้มันถึงสองล้านก่อนนะ มันนานไป อืมใส่ตัวสีทองด้วยดีกว่าไม่งานชิบหาย นี่เวลร้อยสิบสี่กดที่จะพลังเพิ่มขึ้นมาอีกหนึ่งแสน โอ้โหโอเค สองล้านละแต่วันนี้ดันได้เพิ่มแน่นอนขั้นต่ำผมว่าสามล้านวันแรกอะ แต่เอาเป็นว่าขอจบคลิปไปได้เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับผมถ้าทุกคนชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามผมด้วยนะครับแล้วไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายครับ